ซื้อขาย ไอ ดี เกม หรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมทุกคนครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ วันนี้ผมได้เป็นเกียรติมากที่ได้จะมาเจอกับแกลนมะม่วง
หึ
แกรนด์มาสเตอร์นะครับผมนะเขาเป็นน้องชายผมเองนะผมถ้าทุกคนเคยเคยดูคลิปผมเมื่อก่อนผมทำคลิปกับเขาบ่อยนะนะครับผมน้องผมตอนนี้นะครับผมอยู่อันดับที่สามสิบเก้านะครับผมของภูมิภาคเลยนะผมนะนี่นะผมอะไรเนี่ยโอ้โหโปรโมทโอ้โปรโมทยับเลยดูดิเพจไหมเอ็กโอ้ ดูดิครับน้องผมนี่ นี่ดูการแต่งตัวโอ้โหแต้มหกพันเลยเหรอเอาเรื่องนะผมนะน้องผมก็ stream ทุกวันเลยนะผมดันแกนนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามเสร็จแล้วก็ไปดัก stream มันนะครับผมเอาให้ร่วงนะครับเอาให้ร่วงนะอย่าให้มันขึ้นไปมากกว่านี้นะครับเอาให้ร่วง
หึ ใจเย็นพี่ใจเย็น
อ่า ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าฝีมือ rank Grand อ่ะมันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวนี้ผมพามาให้ทุกคนดูเลยครับว่าฝีมือ rank Grand มันมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับมา วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ
อ่ะ
rank Grand ดูนะครับเพื่อนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่า
พร้อมจะแตกแล้วใช่ไหมครับ
rank Grand อ่ะฝีมือจะเท่าไหน
โหนี่เราไม่ได้หนึ่งหนึ่งกันนานแค่ไหนอะพี่
ก็ตั้งแต่น้องดันแต้มอ่ะเราก็ไม่ได้มาเล่นด้วยกันเลยน้องถือว่า
เศร้าเลย
เขาเรียกว่าย้อนวันวาน
แต่แต่สกอร์อาจจะไม่เหมือนวันวานะอาจจะขาดกว่าวันวา
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มองกูโบแล้วดูดิขึ้นแกนแล้วมองพี่โบแล้วอะดูดิ
เฮ้ยพี่เล่นหนึ่งหนึ่งทุกวันเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
รีบเกิน
<laughs> เฮ้ยเกินไปไหมบางทีเกินไปนะเม็ดเดียวเลยอะเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหกูไม่ได้เล่นเลยไอ้สัสเกินไปบางทีอะเกินไป
กี่ช็อตฟุกครับฟุกครับ
เออฟุกเฉยๆแหละถูก โอ้ย มาไหมรอบนี้ไม่เป็นงานแล้วนะน้อง เมื่อกี้มึงฟุกใช่ไหม
ตรงกลางนะพี่ตรงกลาง
ยอมรับใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตะกี้ฟุกตะกี้ฟุกอ่ายอมรับยอมรับ
ยอมรับนะฟุกนะยอมรับนะยอมรับนะโอเคดีมาก
ครับ
เห็นป่ะคุณผู้ชม rank Grand ฟุกครับ เห็นป่ะยิงผมไม่ได้แล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ ไหนอะมาดิปั๊ม แตกนะแตกนะ เอาติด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 โอ้โอ้ โอ้ตัวแตกไปดิตัวแตกอะมาดิมาดิบอกให้ตัวตัวพังอะมาดิ มาดิ
ไม่ไหวเลยครับ
เขาเรียกข่มให้เลือดซิปก่อนแล้วพอพอมึงออกมากูยิงหัว ปั๊ม
เอ้า
เสือออกไปดิเฮ้ยเสือมันเลียตีนไอ้เหี้ย
เอ้า อ๋อตะกี้หมาพี่มันมาเลียตีนใช่ไหมพี่
ใช่หมามันเลียตีนแม่ง
อ๋อเอาไว้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
เออโอ้ยเสือไปลุกไปไปทำขอขอทำคลิปก่อนลุกไปเดี๋ยวเกมมันไม่มาเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ตึงกูว่าพยายามอ่อนให้ให้มันแบบตึงๆหน่อยมันจะได้แบบสูสีไงอืมคลิปมันจะได้นานๆหน่อยนะ
อ๋อ โอเคครับ อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปมันไม่นาน โอ้ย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 
อุ้ยติด อุ้ยหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นก่อนผมขึ้นก่อน
เอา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้
โอเคโอเค เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรไม่ได้ยิงเลย
โอ้ไม่ไหวเลย
กูยิงกูยิง
มาเลยครับ
กูยิงพื้นกูยิงพื้นอะไร เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาออกก่อนออกก่อนดีกว่าออกก่อนดีกว่าเออ
อ่าไม่ยิงครับไม่ยิง
ไม่ยิงไม่ยิงอ่ะ ไม่เอาดิ เฮ้ยเสือเฮ้ยออกไปลูกเนี่ยกูเอาขาขึ้นแล้ว กูเอาขาขึ้นแล้วเอาขาขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนเห็นขาผมแล้ว
อ๋อโอเคโอเค ตะกี้ตะกี้ตอนนี้พี่นั่งขัดสมาธิแล้วใช่ไหม
เออเอาขาขึ้นแล้วเมื่อกี้มันเลียเท้ากูเอาจริงได้แล้วนะเอาจริงได้แล้วนะจะได้ไม่เสียเวลา
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
โหลูกซองมาแล้วโบกหัวเนี่ย คือมันมีสกรีนไงมันจะได้แบบ Desert มันไม่มีสกรีนมันก็เลยแบบยิงไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่อ่ะ
โอเคครับ
เออพี่เอาซองมาแล้วคราวนี้แบบโบ๊ะโบ๊ะเลยอ่ะ มาดิ
มามา เอาไปไม่เดียวอุ้ยโอ้โห
อะไรไม่เดียวอะไรไม่เดียวอะไรไม่เดียวอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงศพให้ด้วยเนี่ยอ่ะอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะโธ่
อุ้ย โอ้โห
ก็นึกว่าเก่งแรงแกนดูดู
โอ้
top สามเก้าขึ้นได้ไงวะถามจริงมันกูลงแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
กูลงคลิปเนี้ยมึงโดนกูบอกให้ top สามเก้ามึงอ่ะบอกให้
<laughs>
หลังจากนั้นล่วงลงคลิปเนี้ย มึงโดนดัก stream วะ
ทุกวันนี้ก็โดนดักอยู่นะ
ทุกคนไปดัก stream มันเลยนะครับเอาให้ล่วงนะครับอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันเหลิงนะทุกคนขึ้นซีเดียวมันขึ้นไปสามเก้าเลยเอาเรื่องวะ
ก็ ก็ถ้าอยากหัวทิ่มก็ มาดักนะครับถ้าอยากแบบไม่อยากดันแต้มแล้วอ่ะ
เออ เฮ้ย
อุ้ยเร็วนะ
อะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะตัดออกได้ไหมคัดคัดเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
replay ใหม่นะถือว่ายังไม่ได้ warm ไงเออ
อ๋อ
<laughs> โคตรจะฉากเลยสัตว์เฮ้ยเกินไปไหมไอ้เหี้ยวันนี้ก็เกินไปไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้มึงไม่ให้กะกูไม่ให้แท็กโฆษณาขึ้นเลยดิ โอ้ไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวพี่ตะกี้ผมยังฟุกอยู่สี่หัวเนี้ย
อ่ะพี่ให้พี่ให้เวลาเองหนึ่งวิหนึ่งนาทีอ่ะ
อ่าทำอะไร
เองชื่ออะไรอ่ะเร็วรู้งานหน่อยเองชื่ออะไร
ชื่อชื่อไม้ครับชื่อไม้
ไม่ใช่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 เองชื่อตัวละครว่าอะไร
เพจไม้เอ็กครับ
อ๋อโอเคโอเค ไม่ได้โปรโมทเลยไม่ได้โปรโมทเลย
<laughs>
อันนี้อ่านชื่อตัวละครอ่านชื่อตัวละคร เอ้ยเกินไปว่ะ แตกนะแตกนะตัวแตกนะตัวแตกนะมาดิ
เอ้าไม่ทัน
มาดิมาดิมาดิ
เพจไม้เอ็กนะครับตอนนี้
กำลังกำลังเพิ่มเลือดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพจมาเอ็กกำลังเพิ่มเลือดนะผมภาคภาคดีภาคเลยหาคนภาคเงี้ย
มีมีมี YouTube ด้วยฮะ YouTube ก็ไม้เอ็กนะครับ ff ด้วย
<laughs> อะไรชื่อใน YouTube มีด้วยเหรอไม่มีเอ้าเนี่ย
มีมีครับมีเอ้า
มึงไม่ให้กูยิงเนี่ยมันก็เลยแบบมึงได้โปรโมทแค่นี้เนี่ย คลิปนี้มึงได้แค่นี้แหละ มึงต้องให้กูยิงบ้างไงเออเนี่ยมึงได้โปรโมทหนักสั้นแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่เล่นนานมึงโหดจังวะไอ้สัสดูดิทุกคนไม่ไม่เล่นกับผมแป๊บเดียวแม่งเก่งมากอะตอนแรกมันยังแบบสูสีกับผมเลยนะแม่งเอาว่ะสมแล้ว
<laughs> เขินเลย
เดี๋ยวก็ล่วงละเดี๋ยวก็ล่วงละจาก
ซีเดียวไปแกนแล้ว
top สามเก้าเดี๋ยวก็ล่วงละ
โอ้โห โอ้โอ้ ขึ้นเลยขึ้นเลย อุ้ย
อะไรอะ
โอ้โห
อะไรอะไร
หัวทิ่ม
อะไรตอนนี้นะครับผมเพจ MyX นะครับโดนหัวไปเม็ดเดียวครับผมแบบเอ๋งเลยครับ
<laughs>
เพจ MyX โอ้โหเอ้ยอยากอยากแตกคาบ้านว่ะมามาดิ อยากแตกคาบ้านว่ะมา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 จังหวะนี้ผมเพจ
ได้ได้ได้
MyX ครับผมกำลังวิ่งมาครับ เพจ MyX ครับผมกำลังวิ่งมาครับ
เออ
จังหวะนี้ครับ มายังไง
อ๋อตอนนี้ผมลืมเอา skill ตัวละครไปด้วยนะเนี่ย เอ้โคตรเหลี่ยม
อะไรอะไร ก็เพจ MyX กำลังนี่อ่ะโอ้ยไม่แตกได้ไงอ่ะโอ้โห
โอ้ยโอ้ยติดหัว หัวเหมือนกันน่ะไม่ไหวเลย
ไม่ตายได้ไงวะ โอ้เกมดีจัดเลยนะเพื่อนๆดูดิเกมบั๊กอ่ะโอ้เกมดีเกิน
หัวเหมือนกันนะครับโอ้ ตอนนี้ครับเพจไปวิ่งมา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 แป้ง
ปุ้ม
เกือบตายฮะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มา
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหน
บุ้ม
อุ้ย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 จะตายจะตายออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อ่าเพิ่มเลือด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 ไม่มีเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมตอนนี้ครับผมเพจมาเองอะโอ้โห
โอเคครับ ออกมาแล้ว
บุ้ม โอ้ตัวตัวแตกตัวแตกครับเพจมาเอ็กยิงตัวครับตัวแตกครับเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดครับอันนี้ครับเพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดครับอย่ายิงนะครับอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะ
อุ้ยตัวแตก โอเคโอเคโอเค อ่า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 หาหาที่เล่นหน่อย อุ้ย มาไกลอีกแล้วเนี่ย
เคยได้ยินเสียงลูกซองแบบเสียงเอฟเฟกต์ชัดเจนปะเสียงลูกลูกซองอะเวลามันยิงอะ พ่องเนี่ยมันยิงเงี้ยมันยิงเงี้ย พ่องอุ้ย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 พ่อง พ่องไอ้เหี้ย พ่องตายเนี่ยได้ยินมาได้ยิน้มาได้ยินมาโอ้ใส่หมวกครับไม่น่าละไม่ตายไม่ไหวเลยโอ้ใส่หมวกครับ
อุ้ยโอ อ้าวมีกฎห้ามใส่หมวกเหรอ
โอ้โห เล่นลูกซองใส่หมวกมันไม่ตายอะไม้เอ็กฮัลโหล
เราก็นึกว่าพี่จะเล่นทิ้งเลย
จบแล้วจบแล้วไม้เอ็กเหลี่ยมครับไม้เอ็กเหลี่ยม
โอเคโอเค อ่ะอ่ะถอดถอดแล้วครับถอดแล้วครับ เฮ้ยผมได้ขึ้นไปก่อนดิพี่รีบเหรอ อุ้ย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 
บึ้ม
เกือบแล้ว
บัง อุ้ยไอ้เหี้ย skill หมด
โอ้ตะกี้อัดตัวนะฮะ
อืม ทำไมครับอยู่ที่สูงอะครับ อยู่ที่สูงอะครับ เอาขึ้นมาดิขึ้นมาดิเร็วๆขึ้นมาดิ
ใครเนี่ยมึงเอาดีเอาดีดิ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เป็นถึงระดับแกต้องต่อให้หน่อยต้องต่อให้หน่อยแล้วล่ะอ่ะ อ่ะ ไอ้มันโหดจังวะไอ้เหี้ย อืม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  อืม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 โอ้โหมันตั้งไอ้วอลมาอยู่ตรงนี้เลย เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ได้เจอกันนานโหดขึ้นเยอะเลยแต่ก็ไม่เท่าไหร่อยู่ดีอะนะพี่ไม่สบายไงพี่ไม่สบายน้องยิงพี่ตอน
นี่ อ้าว อ๋อนี่พี่
โอ้ย
อ๋อ
ใช่ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะเห็นปะ
ขี้มูกขึ้นเลย อ๋อ โอเคโอเค
วันหลังวันหลังจะแก้มือวันไหนก็บอกทีหลังอะ
โอ้ครับครับ
แหวว แหวว แหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วหัวนะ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 หยิบปืนมาผิดเฉย
นี่พี่เป็นอายุโอเควะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
หยิบ หยิบปืนมาผิดเฉย
โอ้
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ไม่เป็นไรถือเอาเล่นเล่นเลยครับเล่นเลย
ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวหาว่าเกรียนเดี๋ยวหาว่าเกรียนทิ้งแล้วไอ้นี่ snipe ป่ะเจอ snipe นะ snipe รัวๆเจอป่ะเจอป่ะ
เอาดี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 ได้ได้เดี๋ยวหยิบมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องบอกหยิบมาแล้วเนี่ย
มาดีมาดี มาดี
ทำอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะฮะ
อ๋อเล็งรอไงเล็งรอไงเล็งรอไง
<laughs>
ไล่มาเอ็กจะเหลี่ยมเดี๋ยวมาเอ็กอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ snipe อะไรอะเฮ้ย
เอ้า ก็สไนไง
โอ้โหมึง snipe เขียวไอ้สัส
เอ้าแล้วพี่สไนอะไร
อ๋อ snipe นี่อะ snipe รัวๆเนี่ยเนี่ยนะ snipe เนี้ย
อ๋อวูดแฮกเกอร์เหรอโอเคงั้นผมเล่นดีเซิร์ตก็ได้ผมก็นึกว่าอะไรผมก็นึกว่าสไน้
โอ
นี่
โกงไหวอ่ะ
มา
ป้ม ไอ้เหี้ยมันตั้งไอ้วอลไวยังวะ อุ้ยอุ้ยยิงปืนผิดยิงปืนผิด
อุ้ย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 ไม่ใช่
ยิงปืนผิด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 
ชื่อปืนปืนนี้ไม่ใช่ละ
ยิงปืนผิดยิงปืนผิดเอาปืนมาผิดไงกูเห็นมัน snipe เหมือนกันยิงผิด
อ๋อ
เอ้ย
โอเคโอเคปืนผิด เดี๋ยวหาทิศก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อุ้ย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 เข้าหัวนะทำไมมันไม่ตายวะ นี่ไงนี่ไงหัวทำไมครับหัวครับ
อุ้ย
หัวครับ
ไม่ไหวเลยครับน้อง
คลิปนี้กูทำอะไรของกูวะเนี่ยไหนบอกจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพจมาดีๆกว่าไม้มาดีๆดีกว่าดีๆกว่า
ๆพี่อย่าบอกตัวเองเหรอพี่
คือ อันเนี้ยกูดีเสิร์ฟมาแล้วเอาดีๆแล้วนะดีๆแล้วนะ
อ่าอ่าดีเซิร์ตดีเซิร์ต
คือแบบคนเขาอยากรู้ฝีมือแบบแกนไงว่ามันจะโหดขนาดไหนเข้าใจป่ะ
อ่าโอเคโอเค
เออคอน คอนเทนต์นี้มันคืออย่างงี้พอเลิกเหลี่ยมนะเลิกเหลี่ยมนะ ไหนลองยืนนิ่งๆให้ลองยืนนิ่งๆดิอยากรู้ว่ายิงยิงโดนไหมกูอยากรู้ว่ายิงโดนไหม
เอายืนทำไมอ่ะ อ่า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 
กูยังยิงไม่โดนเลย
โอ้
ขออีกทีดิขออีกทีดิ
ตัดออกวะเนี่ยตัดออกวะเนี่ยอันนี้ตัดออกวะ
ตลอดตลอดตลอดเราอายเขาอายเขาไหนขออีกทีนะหนึ่งไหนดูว่าคนดูผมจะเล็งตรงเท้าเขานะครับผมแล้วผมจะลากเองนะหนึ่งสองสาม ขออีกทีหนึ่ง
อ้าว
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยวะพอเลิกไอ้สัส มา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 
จบเร็วอะดิ
ไม่ลงคลิปนี้ไม่ลง
<laughs>
คลิปนี้ไม่ลงกูไม่ส่งให้ด้วยคลิปนี้ไม่ลง เกินไปแม่งยิงผมประมาณเจ็ดศูนย์นั่นเลยอะคนดูไอ้เหี้ยเกินไปว่ะ
ไม่ไหวหรอก
อะไรวะไม่เจอกันแค่ไม่ถึงเดือนแม่งคือจริงๆนะคุณผู้ชมผมเล่นกับมันมาตอนแรกฝีมือเท่าเทียมกันเลยนะแล้วมันห่างกับผมไปแค่ไม่ถึงเดือนอ่ะโหคือมันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะสมละที่เป็นแกน top เท่าไหร่นะสามเก้า
สามเก้า
แล้วคาดว่าจะจบซีซั่นนี้เอา top อะไร
พยายามจะเอา top สิบนะฮะ
ผมพยายามจะเอา top สิบให้ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเคนะครับผมใครอยากดูนะครับผมนี่ซีซั่นแรกของน้องเขาเลยนะครับนี่เป็นซีซั่นแรกเลยแต่น้องเขาดันกันไปดันสามเก้าได้นะครับผมนะคือสุดยอดมากต้องมีความพยายามมากนะผมนะไม่กินไม่หลับไม่นอนนี่คือไม่กินข้าวมาเจ็ดวันแล้วใช่ไหมคือนั่ง
อ่า
ดันอย่างเดียวเลยฮะ
เพิ่งมากินเพิ่งเพิ่งมากินวันข้าวเมื่อเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่แม่งเอาเรื่องว่ะโอเคใครที่อยากตามไปดูน้องเขานะครับผมสามารถตามไปได้เลยนะผมที่ตามชื่อตัวละครแล้วผมเพจไมเอ็กนะครับก็ stream อยู่ทุกวันเลยสามารถไปดัก stream เอาให้ร่วงได้เลยนะครับนะ
<laughs>
หรือถ้าใครอยากจะไปดูว่าเขาวิธีดันแกงเขาดันกันยังไงก็ลองไปดูกันได้นะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาลองเชิงกับน้องหน่อยเราไม่ได้เล่นด้วยกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ